เป็นประเด็นดราม่าจากทางเพจของประเทศกัมพูชา โดยทางเพจได้มีการพูดถึงประเทศไทยในทางภาคอีสานว่า เมืองสุรินทร์นั้นเคยเป็นแผ่นดินของเขมรมาก่อน และทางเพจได้มีการอธิบายเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวอีกว่า ในสมัยโบราณประวัติศาสตร์ที่สุรินทร์เคยเป็นแผ่นดินที่ชาวกัมพูชาตั้งอยู่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้านทรงกลม ที่เป็นลักษณะพื้นที่สำคัญในการตั้งบ้านของชนเผ่ากัมพูชาในยุคนั้น หมู่บ้านเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนการค้าและการบริโภคก็เกิดขึ้นอย่างมั่นคง ในหมู่บ้านที่มีการจัดสร้างอย่างเป็นระบบ เมื่อบรรพบุรุษเขมรเข้ามาในพื้นที่นี้ พวกเราได้เห็นความสำคัญของเนินเขา และยอดเขาในการสร้างวัดและอนุสรณ์สถาน เนินเขามักถูกจัดให้เป็นศูนย์กลางทางศาสนา และวัฒนธรรมของชุมชน การสร้างวัดบนยอดเขาไม่เพียงแต่เป็นการบูรณะศาสนสถานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อทางศาสนา และวิถีชีวิตที่เสริมสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนอีกด้วย สุรินทร์ไม่มีถ้ำในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่กลับมีความสำคัญในการเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน และสุรินทร์เป็นชุมชนของเขมรที่มีความเจริญรุ่งเรือง เมืองหลวงที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาและการต่อสู้ของชาวพื้นที่นี้ ปัจจุบันหลักฐานที่เหลือของวัดและอนุสรณ์สถานบนยอดเขา ยังคงเป็นสิริมงคลสำคัญที่น่าประทับใจทั้งในด้านศาสนสถาน และที่นี่ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ โดยมีการเสริมสร้างเอาไว้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่ศึกษาของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่มาเยือนเยี่ยมชมในทุกวันนี้ ครับผมหลังจากเรื่องราวดังกล่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้าไปบ่นถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้อีกว่า เขียนออกมาแล้วสั่งสอนบิดเบือนประวัติศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ พวกเรายังไม่มีความเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอีก ทั่วโลกเขารู้เขาเข้าใจแต่พวกเราเพิ่งตื่นมาโหยหาบรรพบุรุษของเรา ไม่มีใครจะไปทำลายพวกเราได้มีแต่พวกเราที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง คนฉลาดของกลุ่มชาติพันธุ์เราก็ถูกฆ่าตายไปแทบหมดแล้ว เหลือแต่คนที่ฉลาดน้อยที่พยายามหาความเจริญ พวกเราเอาแต่อ้างว่าเรานั้นยิ่งใหญ่ จนพวกเรานั้นหน้ามืดตามัว มองเห็นอะไรในกำแพงพวกเราก็มโนว่าเป็นของตนไปหมด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ เขมรมีขบวนการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศให้กับคนรุ่นหลัง โดยมีการแก้ไขประวัติศาสตร์ในโซเชียล และมีการแกะสลักใหม่ในโบราณสถานทั่วประเทศ มีการสร้างตำราเรียนใหม่ โดยบิดเบือนความจริงทั้งหมด เยาวชนเขมรปัจจุบันยังไม่มีความรู้มากพอในการแยกแยะสิ่งต่างๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ประวัติศาสตร์ที่ไทยเขียนถึงพม่ามีหลักฐานทั้งสองประเทศที่ตรงกัน จึงเป็นประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง แต่ประวัติศาสตร์เขมรเหมือนพวกคุณกำลังมโนขึ้นมาเอง โดยไม่มีข้อมูลจากฝั่งไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ เชื่อว่าคนสุรินทร์ไม่อยากเป็นคนเขมรอย่าเรียกร้องอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกวันนี้คนสุรินทร์กินดีอยู่ดีในแผ่นดินไทย คนสุรินทร์คือคนไทยไม่ใช่คนเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไป อยากรู้ว่ารัฐบาลไทยหรือทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องทำไมพวกท่านทำตัวเฉยเมย และพวกท่านกำลังคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาระดับชาติ อย่าปล่อยให้ประชาชนต้องต่อสู้กับปัญหานี้อยู่เพียงลำพัง ความคิดเห็นท่านต่อไป เราควรจะออกหนังสือแบบเรียนให้คนไทยได้อ่านด้วย และเราควรเอารูปภาพเก่าที่เรามีมาแสดงให้พวกเขาเห็นและเป็นหลักฐานด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ไหนเขมรบอกว่าเก่งเรื่องการต่อสู้เก่งเรื่องศึกสงคราม และเก่งเรื่องคาถาอาคมมวยเขมรสามารถฆ่าสิงโตได้ เก่งขนาดนี้แต่มาเขียนประวัติศาสตร์ที่ย้อนแย้ง ว่าสยามแย่งชิงดินแดนเขมรไป แสดงว่าเขมรรบพ่ายแพ้สยาม เอาให้แน่ตกลงเขมรเก่งการสู้รบจริงหรือไม่ เขมรต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะประวัติศาสตร์เริ่มย้อนแย้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป ทางการฝรั่งเศสคุณต้องออกมาแก้ปัญหาและออกมาพูดให้พวกเขารู้ว่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไง และเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย จุดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งก็เป็นไปได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ข้างบ้านไม่พลาดอย่างแน่นอนตอนนี้น่าจะประชุมทีมแบ่งกลุ่มงานกันแล้ว น่าจะมีทั้งทีมสอดแนมหาข้อมูลที่ชายแดน ทีมแกะสลักกำแพง ทีม ไอ โอ แก้ไขข้อมูล ทีมทำเพจแต่งเติม ประวัติศาสตร์ปลอม ทีมก็เอารูปเพื่อไปโปรโมทงานของตัวเอง รวมถึงทีมทำรูปธงชาติไว้เตรียมแปะและทีมกระจายข่าวปลอมอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป จากเรื่องราวที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่มีถิ่นกำเนิดมาจากกำแพงในนครวัดของประเทศกัมพูชา ซึ่งคนเขมรก็ได้มีการเอาภาพแกะสลักหินบนกำแพงนครวัดมาโพสต์ลงโลกโซเชียลมีเดีย ถึงการมีอยู่ของสิ่งต่างๆในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงหรือแม้กระทั่งยานอวกาศก็มี และในเวลาต่อมากรณีมีชาวต่างชาติหลายคนเดินทางไปที่นครวัด และไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ จนไปเห็นว่าคนเขมรได้มีการแกะสลักเพิ่ม ทำให้ในเวลาต่อมาเรื่องราวนี้ก็ได้ไปถึงองค์การยูเนสโก และทำให้ยูเนสโกนั้นกำลังพิจารณานครวัดของกัมพูชาอยู่ว่า ควรจะถอดถอนออกจากมรดกโลกหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ผู้นำเขมรต้องการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในอดีตขึ้นใหม่ และประวัติในโลกนี้ทุกประเทศจะมีเก็บไว้หมด ยกเว้นว่าจะขุดไปเจออะไรใหม่ๆนั้น คือสามารถเขียนประวัติใหม่หรือเพิ่มเติมได้ ไม่ใช่ไปตกแต่งแก้ประวัติเก่าการบูรณะ ต้องไม่ไปยุ่งหรือแตะต้องของเก่าโดยเด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อไป แม้ว่าทางการกัมพูชาจะพยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาประชากรของคนในชาติ รวมถึงพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือการสร้างปัญหาให้กับชาติอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีแนวเขตชายแดนติดกันชาวเขมรควรพอได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป บทความนี้มีจุดมุ่งหมายเพียงให้เรารู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความคิด และมุมมองส่วนหนึ่งของชาวเขมรที่มีต่อประเทศไทยเท่านั้น หาได้มีจุดประสงค์ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศไม่ เพราะการที่สังคมไทยจะทำความเข้าใจ และรู้ว่ากัมพูชารู้สึกอย่างไรต่อประเทศไทย ย่อมน่าจะทำให้เราได้หันกลับมามองตัวเอง และจะได้ปฏิบัติตนในจุดที่เหมาะสมต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ พวกเราไม่เคยทำความเข้าใจและยอมรับความเป็นจริง กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตตั้งหลายร้อยปี พวกเราอ้างแต่อาณาจักรของเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ทำไมพวกเราถึงรักษาความเจริญรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ไว้ไม่ได้ รบสู้สยามไม่ได้ก็โวยวายอดครวญ ในอดีตการรบและแย่งชิงดินแดนมีทุกภูมิภาคของโลกมีแพ้มีชนะปะปนกันไป ชนชาติประเทศอื่นเขาเร่งที่จะพัฒนาให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าและทันสมัย แต่ประเทศเราไม่ทำอะไรคิดไว้ในใจรอเพลงของไทยอย่างเดียว และความคิดเห็นท่านสุดท้าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนประวัติศาสตร์ เพราะนี่มีส่วนผลักดันให้เกิดความรักชาติภูมิใจในชาติพันธุ์ ถึงแม้ข้อมูลอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทางตรงกันข้ามมีเพื่อนบ้านหลายคนยกเลิกการเรียนประวัติศาสตร์ออกจากหลักสูตรเสีย นี่ทำให้หลังจากนั้นเด็กที่เรียนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยในอดีต เกิดความรู้สึกว่าคนโบราณคนรุ่นเก่าประเพณีเก่าๆ และวัฒนธรรมเก่าๆเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมาย ความภาคภูมิใจในชาติก็ไม่มีคิดแต่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อนาคตอย่างเดียว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ